สมกับเป็นสาวมั่นของแท้ค่ะ เพราะแม้ว่าสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุชจะถูกมองว่าถูกไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยเหวี่ยงทิ้ง และหันไปคุยจีจาลันลากับเซ็กซี่ตัวแม่อัมพัชราภาแทน แต่เจ้าตัวก็ไม่หวั่นแถมยังเชิดใส่อีกด้วยละค่ะ
ตอนนี้จ๋าโสดอยู่แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดมีมีคนไหนที่แบบพอดีกันอะไรเงี้ยก็คือพร้อมเปิดใจไม่ไม่มีปัญหาอะไร
จะกระทบความสัมพันธ์ไหมครับกับเรากับกึ้งว่าเออจะเบรกไหมหรืออะไร
จ๋าคงอยู่ของจ๋าแบบนี้แล้วก็ใครจริงใจกับจ๋าใครดีกับจ๋าก็ว่ากันค่ะจริงๆจ๋าอยู่แบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจ๋าก็โฟกัสไปที่เรื่องของตัวเองซะเยอะแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะมายืนข้างๆจ๋าจริงๆจ๋าก็อยากจะเห็นว่าเขาแบบจริงจังกับจ๋าจริงๆ
ได้ยินแบบนี้ใครที่กำลังจับปลาสองมือเอ้ยคิดไม่จริงใจกับสาวจ๋าก็รีบแสดงความชัดเจนกับเธอได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาปวดเหตุเหมือนเหมือนกับกรณีของหนุ่มหมากปริญที่กิ๊กนอกวงการที่ชื่อจิลเลียนยังตามราวีเพื่อนสาวคนสนิทมิ้นท์ณัฐวราถึงขนาดเปิดสงครามน้ำลายกลางผับกันเลยละค่ะ
อันจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ทราบ เพราะว่าเพราะว่าได้ได้ยินข่าวมาประมาณสองวันที่แล้ว ผมพูดเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเราเราไม่ใช่เราอ่าอ่าด้วยแล้วก็ไม่อยากให้ฝ่ายทางผู้หญิงทั้งสองคนเขาเสียหายครับผมอืมหลังจากนี้ก็จริง ๆ ก็อยากถามเหมือนกันแต่ว่า อยู่เฉยๆดีกว่า
งานนี้ก็ไม่รู้อาการนิ่งสงบของหนุ่มหมากจะสามารถสยบปัญหาทั้งหมดได้หรือเปล่านะคะ
ไปรู้เรื่องเขาอ่ะดูที่งานเขาดีกว่า อ่า พูดถึงอย่างนี้